เดี๋ยวทูบ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่น
เฮ้ยเอาเอาอีกแล้ว เฮ้ย
แม่นบ่กำลัง
เอาไฟขึ้นลม
ลมตั้งตั้งดีบ่พญวินตั้งบ่ดีบ่
เดี๋ยวไปเอาไฟขึ้นก่อน
ไปไปไปเอาไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว เฮ้ยอีหยังอีหยังเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ตัวตรงนี้คล้ายๆเลขสี่เลขต่อยนี่
เฮ้ยพี่วิน
เฮ้ย ไฟล้มเดี๋ยวผมเอาไฟขึ้นก่อนครับผู้ชม
ไฟไฟ เฮ้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต่อย Channel นะครับ ก็จะพาท่านไปตามต่อขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนฝั่งเหนือนะครับ วันนี้ผมมีป้าต่อยมาเป็นเพื่อนด้วยนะครับ ไม่ได้ใช้เดี่ยวแล้วนะครับนะครับวันนี้ก็มาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนของงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปสักการะกราบไหว้แล้วก็ไปขอโชคกับท่านนะครับแล้วก็ไปลูบแป้งว่าท่านจะให้โชคลาภตัวไหนนะครับ อุ่นใจหน่อยนะครับวันนี้มีมีป้าต่อยมาเป็นเพื่อนด้วย ไปนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปตามต่อขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนฝั่งเหนือนะครับ
เจ้าแม่
นี่นะครับ นี่ครับที่ผมได้ทำบุญ แล้วก็บังสกุลไปให้เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
มาด้วยกันสองท่าน
เดี๋ยวจะได้มาเตรียม
เฮ้ย
เอียงแดนได้ต่อย
ไม่ยัง
อะไรวิ่งเมื่อกี้
เห็นบ่
อุ้ยวิ่ง อย่างเร็วเลยครับ
คือจั่งมีหยังแล่นไปนี่ล่ะ
แม่นบ่ล่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
คนขี้ก็ลุกยืมยาบ้างสิ
ท่านผู้ชม ปาด
โอ้
ว่ามันมีหยังแล่น ว่ามันตาฝาด
ว่า
เดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งรอบๆก่อน
ว่ามันมีแล้วแดนเนี่ยแย่ต่อยเพราะว่า
เฮ้ย
ขี้ดินไงงองแล้วกัน
เอ้า บ่มีหยัง
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เว้ย
แย่ต่อย
เป็นหยังเมื่อกี้
จาน จานกระเด็นขึ้นมามีของมาไหวเพิ่นบ่นี่
เอามี
แสดงว่า เพิ่นเพิ่น
จานกระเด็น
แม่นเพิ่นต้องการอาหารเลยนี่
เอา อีท่านผู้ชม
เอานะครับเดี๋ยว
แต่ว่าป้าต้อยได้เตรียมของมาอยู่เนาะ
เอาสิเจ๊ต่อย เราไปเตรียม
เตรียมของมาอยู่
ดอกไม้ธูปเทียนนะครับของมาเซ่นไหว้บอกกล่าว เจ้าแม่ตะเคียนก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับไปนะครับครับสวัสดีสวัสดีอีกครั้งนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ทั้งสองช่องนะคะ
เอฟ ซี ทั้งสองช่องเลยนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี ช่องมาวิน Channel ด้วยค่ะ
ครับเดี๋ยวผมไม้ให้ป้าต่อยก่อนนะครับ วันนี้ดีนะครับป้าต่อยเพิ่นว่างวันนี้มาเป็นหมู่ผมอยู่นะครับ ก็
เอามื้อนั้น เอฟ ซี ว่าอั่น คือบ่ชวนป้าต้อยมาเป็นหมู่ซั่นมื้อนั้น
ไม่จะต่อยมา
บ่ว่างมานำ
ไม่กล้องตั้งไกลไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
เสียงที่เป็นยังไงบ้าง
เตรียมของก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับเดี๋ยวขอนั่งด้านโน้นครับจะได้ไหว้ท่านนะครับ วันนี้นะครับจะมาขอโชคขอลาภเจ้าแม่ตะเคียนฝั่งเหนือของงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
นี่วินตอนเราเปิดกล้องแหมคือจั่งอิหยังแล่นกุ่นๆๆๆมา
แมนคิดดินไงได้แต่ว่า
เห็นบ่
ซ่องหาบ่เห็น
เออ คือแม่นตาฝาดแต่ว่าคันตาฝาดขี้ดินคือไงง่องเลย
ดินดิน เออดินไงง่องกันเลยครับดินไงไงง่อง
อืม ฮะ
ไงง่อง
ไงง่องเอาเออ
เออ ดินฝุ่นตลบเลยครับวิ่งไปทางโน้นแต่เอากล้องส่องไม่เห็นไม่เห็นมีอะไรเลยครับ
แม่นค่ะ ฝุ่นตลบ
แปลกมากเลย
แต่ว่ามาวินว่าไงง่อง อันนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าสังเกตเจ้าแม่ตะเคียนฝั่งเหนือนี่เพิ่นมัก
เออ
ไปเที่ยวต่างประเทศได้ยายต่อย
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นมักกินตำลาวไหม
ตำไทยตำลาวบ่
เพิ่นเออตำลาวนะครับ ไปเที่ยวทางต่างประเทศ เพราะว่างวดนั้นนะท่านผู้ชม
ค่ะ
เข้าเต็มๆเลยนะครับมันไปเที่ยวต่างประเทศ ที่ได้เอ่อหนึ่งหนึ่งสี่หกบ่
แม่นหนึ่งสี่หก
นะครับ
หนึ่งสี่หกหรือหนึ่งสี่
หนึ่งสี่หกหนึ่งสี่เก้าผมก็จำไม่ค่อยได้ประมาณนี้แหละครับ
เก้า แม่นค่ะ
ได้จำได้ว่าเข้าไปสามโตเต็มๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวงวดนี้ก็มาตามให้ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ ไม่รู้ไฟสว่างพอหรือเปล่า เดี๋ยวผมเปิดไฟอีกดวงแล้วกันนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเนาะค่ะ เพราะว่าเอาเทียนใส่ไฟเดี๋ยวไฟมานำบ่นี่
ประมาณคนมีไฟเนาะ
ว่ามันลืมไฟแหม
อืม
เดี๋ยวขอจุดธูป
ไฟบ้านเบิดเด้
จุดเทียนให้เพิ่นก่อน
ออกจากบ้านมาที่อยู่ในบ้านไม่มีลมนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะบ่มีลม
แต่พอนะครับผมขับรถมากับป้าต่อยเริ่มอากาศเริ่มเย็นแล้วก็มีมีลมนะครับ
นี่มามาฮอดนี่จั่งใดจั่งมีลมเอาแปลกบ่เจ้าว่าเดี๋ยวสิตั้งจุดเทียนก่อนเฮ้ย
เฮ้ยอิหยังเจ๊ต่อยเฮ้ย
แม่นหยังเมื่อกี้
เจ๊ต่อยเดี๋ยวดึงวะ
บ่นี่กำลังตั้งเทียนนั่นตกใจนั่นเห็นบ่เทียนล่มเลย
ผ้าผ้าเจ็ดสีกับพวงมาลัยขยับนะครับเมื่อกี้
เอาอุ้ยท่านผู้ชมบ่มีหยังเดะ
ขยับเลยครับเมื่อกี้
ข้างล่างก็บ่มีหยังก็บ่มีคันว่าลมลมมันก็ปลิวแว่นๆจั่งซี้อุ้ยเจอแล้วพญวินเจ้าแม่นบ่
โมมันเจอแต่ข่อยแล้วเจ้าก็เจอคือกัน
เฮ้ย
เดี๋ยวทุบ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นน่ะ
เฮ้ยเอาเอาอีกแล้ว เฮ้ย
แม่นบ่กำลังสิปักเทียนแหมอุ้ย
เฮ้ย
สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนลูกหลานมาดีลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่ลูกหลานเตรียมคำหมากคำพลู
สาธุ ผมกำลังจะไปเอาหยิบเอาธูปนะครับ
เออ แม่สิจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวแต่ว่าลมลมท่านผู้ชมลมแรงบ่รู้ว่าสิจุดเทียนได้บ่นี่จุดแล้วก็ดับอยู่
หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเก้าเอา
หือ แต่ว่าหม้องนี้แรงอีหลีเดะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เห็นบ่ที่มาวินมาตอนนั้น
แต่ คิดว่าท่านน่าจะได้ ได้บังสุกุลแล้วนะครับ เพราะว่าผมบังสุกุลไปให้ทั้ง
แม่น
ทำบุญ
เอา
ถวายสังฆทาน
เดี๋ยว
ใส่บาตรใส่พกไปให้
เอากล่องเอาเอาธูปมาให้แหน่ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิขอเลขธูป อุ๊ย เอาเทียนดับ
ฮะ
เทียนดับ
โอ้ยล่มล่ม
หึ
อ่ะ
ลมแม่นบ่
แม่น
อุ๊ย
เอาไฟคือล่ม
ลม ตั้งตั้งดีบ่พญวินตั้งบ่ดีบ่
เดี๋ยวไปเอาไฟขึ้นก่อน
ไปไปไปเอาไฟขึ้นก่อน แสดงว่ามาวินตั้งบ่ดี
ไฟก่อนเฮ้ย
เดี๋ยวเด้อเฮ้ยอิหยังอิหยังเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แม่หยัง
ไฟขึ้นมาเอง
เฮ้ยมันมันเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้ไฟลม หงายขึ้นเอ้าเฮ้ย
อุ้ยท่านผู้ชม
เมื่อกี้ไฟไฟไฟมันล้มท่านผู้ชมผมอาจจะไปหยิบไฟขึ้นไฟหงาย
เฮ้ยบ่แม่นอุ้ยเฮ้ยทางนี้กับพ่อทางนี้เอา
ตั้งขึ้นมาเอง เอ้า
อุ้ย
เดี๋ยว
เอาคือเป็นจั่งซี้นี่
ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมเดี๋ยว รีบจุดธูปบอกกล่าวท่านก่อนไฟมา
อุ้ย เนาะ ว่าสิจุดธูปเสี่ยงทายซั่นเด้ เฮ้ย
โอ้ย วันนี้ผมเตรียมไฟมาหลายดวงเลยนะครับ โอ้ย โอ้ยยานไฟเบิดกระพองกัน
เออเอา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 ไฟมามาให้จุดนี้ก่อน
ตรงนั้นสองดวง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมประหยัดเอาไฟตัวนี้ไว้ก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไฟหมด ไฟ ยิ่งไม่ค่อยเก็บด้วยนะครับชาร์จมาเต็มๆนี่ บางทีถ่ายคลิปยังไม่จบคลิปไฟก็ดับ
แม่นไฟดับเลย
นะครับ ติดไปติดแล้วล่ะ
เฮ้ย อืม
ปลาบอน
แม่นปลาปลาปลา
เอ้า น้ำน้อยๆ เขาขุดลอกได้คือสิมีปลาตัวใหญ่มาบ่อนแห้ง เสียงดังแห้งๆเลยมัน
เอา น้ำน้อยแต่ว่ามีปลาแหม
ปลาต้องเป็นปลาตัวใหญ่เลยเสียงดังแห้งปัน
สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียน ลูกหลานขอ โชคขอลาภ เออขอ จุดเทียน
อืมจุดแล้วก็ดับแล้วลบ
เออแม่นจุดแล้วก็ดับ ดับอีกแล้วไปบอกกล่าวเพิ่น
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนฝั่งเหนือเจ้าแม่ตะเอ่อเจ้าแม่ตะเคียนริมคลอง ผู้ศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่ตะเคียนผู้มีบุญญาธิการมื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมโดยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ เพื่อมาขอเพิ่งบุญบารมีเจ้าแม่ตะเคียนผู้ศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่ตะเคียนผู้เลอโฉมผู้ที่มีความเมตตา มื้อนี้ลูกหลานก็อาสามาเป็นสะพานบุญมาขอโชคขอลาภหาแนวทางไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตามขอเพิ่งบุญบารมีเจ้าแม่ตะเคียน ผู้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในขณะนี้ ก็ได้โปรดเมตตาสงสารให้ลูกให้หลานทั้งสองช่องได้โชคได้ลาภโดยการเสี่ยงทายจุดเลขธูปและ ลูบแป้งที่ต้น เจ้าแม่ตะเคียนทาแป้ง น้ำอบน้ำหอมให้เจ้าแม่ตะเคียนให้เจ้าแม่ตะเคียนขึ้นเลขสามโตตรงๆของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหก เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหรือว่าอยากไปตำลาวเที่ยวต่างประเทศเจ้าแม่ก็จัดมาให้โลดเด้อสามโตตรงๆปังๆสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อ สามตัวตรงๆเลยเด้อ
แม่ลมลมเจ๊ไต่
อืม ลมเหมือน เฮ้ย เจ้าเอ้ย นั่น
เจ๊ไต่โอ้ยฝากปักถูก
นั่นน่ะน่ะอุ้ยคือเป็นจังซี่หั่น เดี๋ยว
สาธุ
สาธุ แม่นบ่ แม่นตาฝาดบ่
บ่ฝาดบ่ฝาดเห็นอยู่บ่หั่น
เมื่อกี้แหม
เออ
คือจัง เออพูดทั้งพวงมาลัยทั้งผ้าเจ็ดสี
แม่น ข่อยว่าเจ้าสิเฮ็ดหยังข่อย
อืม
สติบ่อยู่กับเนื้อกับตัว
ถ้ารูปแป้งเลขธูปก็จุดแล้วเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าเจ๊ต่อยคือเห็นเห็นเลขเก่าอย่างนั้นบ่
อืมใส่
เลขเก่าขึ้น นี่แม่นบ่ นี่แหม
อืม รูปแป้ง
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม ที่น้ำอบน้ำหอมได้หนิมั้ย เดี๋ยวผมหาผมว่ามีน้ำอบน้ำหอมมาด้วยนะครับ
ยังไฟเบิ่ง
อยู่อยู่บนรถหรือเปล่าไม่รู้
นี่บ่ ว่ามันเก็บใส่เด้อ
เดี๋ยวนะครับผม
ไปไปเบิ่งในรถ
ผมจะไปเอา
ไปดูในรถก่อน
เอาน้ำหอม
แต่ว่าท่านผู้ชม เมื่อกี้น่ะ
เอาไฟคือดับหนึ่งเจ๊ต่อย สิมาดู
แสดงว่าไฟอันนี้บ่ ไฟมันอ่อน อุ้ย เอา เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูไฟก่อนนะครับไฟไฟผมดับ
ท่านผู้ชม เจ้าเห็นคือข่อยบ่
ไฟตัวนี้อ่อนเบิดแล้ว
นั่น
เดี๋ยว เดี๋ยวผมหาไฟอีกตัวก่อนนะครับ หาไฟ ไฟมีมาน้อยนี่
สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียน
ไฟอ่อน
ลูกหลานมาบ่ได้ลบหลู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้าน
เอาชิถอย
ก็อย่าตื่นอย่าท้วง
เดี๋ยวก่อน ไม่รู้อะไรเป็นอีก เดี๋ยวผมเอาไฟอีกดวง
นี่เนาะค่ะเดี๋ยวทาน้ำอบน้ำหอมแล้วก็
เปิดก่อนนะครับ
สิลูบแป้ง
นี่ครับไฟไฟสำรองมากนะครับนี่
สาธุ ลูกหลานสิทาน้ำอบน้ำหอมให้ แล้วก็สิลูบแป้ง เจ้าแม่ตะเคียนสิให้ โชคอุ้ยนั่นน่ะ
มีหยังจะต่อย เอาบ่มีหยังบ่มีหยัง
อุ้ย
เอารูปแป้งก่อน
เดี๋ยวทาน้ำอบน้ำหอมให้เพิ่นก่อนเอาอุ้ยนั่นน่ะน่ะ
เดี๋ยว
เห็นบ่ส่องส่องไฟเพิ่นกันน่ะมีหยังบ่ทางนั้น
มีอะไรหรือเปล่า
มีหนูมีแมวมีหยังบ่
บ่มีหยังเลยจะต่อย
อืม นี่วิน
ไม่มีอะไร
นี่วินสิลูบแป้งนี่หรือลูบนี้
อ้าวลูบเลยลูบเลย
ให้เลือกเอา
ผมได้ก็ลูบเลยเพิ่นให้เพิ่นให้แล้ว
โอ้ โอ้ย เนี่ย
นี่เอาเอามองมีมองนึง มองนี่ไป
ทาน้ำอบน้ำหอมให้เพิ่น
ยังมานี่
เฮ้ย
ยังแดดเหมือนกันล่ะฮะ
เห็นบ่ เอา
ไม่มีอะไร
โอ้ยเดี๋ยวสิลูบแป้งเด้อสาธุ
หลวงพ่อพี่ สาธุ เอาเลขขึ้นแล้วเจ๊ต่อย
อืมคันเพิ่นสิให้ก็ขอให้เลขขึ้น
เลขขึ้นเลยท่านผู้ชม พอแล้วเด้อนี่เห็นบ่เลขแปด
อืม
เลขแปดเลขศูนย์เลย
แม่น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 
เห็นบ่ ตัวนี้คล้ายๆเลขเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์บ่เจ็ดแปดเก้า
อืมตัวนี้เป็นเก้าก็ได้เด้นี่
เนาะ
อืม
นะครับ
นี่เลขเจ็ดเฮ้ยเฮ้ย
เอาตัวนี้ เดี๋ยวอีกตัวตรงนี้คล้ายๆเลขสี่ไม่ต่อยนี่
เฮ้ยนี่วิน เอาท่านผู้ชม หรือว่าเพิ่นอยากได้พวงมาลัยบ่
ก็นี่เด็กพวงมาลัย
หืม พวงมาลัยก็ให้แล้วเด้ อุ้ยก็เป็นจังซี่
อุ้ย
อืม เอ้ยสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนอยากได้อีหยังก็ไปเข้าฝันมาวินเด้อ
หืม คือพ่อเขาฝันป้าต่อย
ให้ให้โอ้ยนั่น ให้ไปเข้าฝันเจ้าแล้ว คันเจ้าแม่อยากได้อีหยังก็คือให้ไปเข้าฝันเพิ่นเลย เดี๋ยวยายวินเดี๋ยว
สาธุสาธุ
เลขเจ้าเห็นตัวใด
เห็น
มีเจ็ด
เออเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นสี่
อันนี้เป็นแปด
มีหอดมีมีเก้านำ
อืม
เดี๋ยว ผมจะพา เอฟซี
เดี๋ยวจังถ้าเอา
มาดูอีกทีอีกครั้งนะครับท่านผู้ชม
กล่องมาส่องเบิ่งแต่ว่าเห็นชัด
แมน
เห็นเห็นชัดเลย เห็นเป็นตัวเลขอย่างชัดเลย ตัวนี้เป็นศูนย์บ่เป็นศูนย์ก็ได้เป็นเก้าก็ได้แม่นบ่
เป็น กันเมื่อไกลๆนี่เป็นคือเลขสี่เลยยายต่อย
ตัวนี้แม่นบ่
เม ตัวนี้ก็ นี่นี่ตัวนี้เป็นเลขสี่เลยแต่ว่าตัวนี้เป็นเลขแปดนี่
อืม อืม
นี่แปด นะครับ
แต่ว่าขึ้นชัด
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเอากล่องมาเบิ่งให้
นี่นี่ตัวนี้เลขตัวนี้เลขเจ็ด
ให้เอฟซี อืมเด็กเจ็ดเห็นชัดเลย
นะครับ ตัวนี้เลขเจ็ดเห็นชัดเลยนะครับ
มีเจ็ดมีแปด
อุ้ย ไฟดับ
ล่มมันล่ม เฮ้ย เอาไปเบิ่งไฟกันหน่อยเดี๋ยวเอฟ
เอาใน
ซี ก็ว่า
ไฟล้ม เดี๋ยว ผมเอาไฟขึ้นก่อนครับผู้ชม
ไฟไฟมันดับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อีวิน
เฮ้ย
เห็นบ่
สองครั้งครับสองครั้งแล้ว ไฟล้ม ล้มล้มกัน ผมว่าสิแบบขึ้นหงายหนาขึ้นนี่คือเก่า สองครั้งแล้วครับ
ตอนตอนนั้นเขาเห็นมันดับเด้เห็นไฟดับเด้
มันล้มลงเลยยายต่อย
น่ะเว้ย
เอาไป เอาเอางี้ท่านผู้ชม
ไปไปไปเอาเอากล่องมาส่อง
เดี๋ยวเอากล้อง มาส่องดู
เลขธูปกับไหม้เบิดแล้ว
เลขธูปไหม้หมดแล้วครับแล้วก็
เดี๋ยวถ้าเบิ่งรูปมองรูปแป้ง
ไปดูเลขเลขที่รูปแป้งนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็จะได้ลากลับเลยนะครับ
แม่นค่ะ
ไปนะครับ
ไปค่ะ
ไปนะครับท่านผู้ชม
ว้าแห้งอีหลีหมองเลยท่านผู้ชม
ไป รีบไปดูเลขที่รูปแป้งแล้วก็ไปดูเลขธูปนะครับก็จะได้ลากลับนะครับ
นี่น่าละมาวินมา มาวินมาผู้เดียวมานั่นเอ้ย จะย่านครับเพิ่นเป็นแบบนี้
ตรงนี้นะครับ
กลางเว้นกับกลางคืนคนละอย่างเลยเด้อ
เลข เลขธูป
เลขธูปเลยตัวไหน
เจ็ดห้าศูนย์มันพอหนีต่อย เลขศูนย์เนี่ยเนาะ
แม่น เลขธูปเจ็ดห้าศูนย์
นะครับท่านผู้ชมเจ็ดห้าศูนย์นะครับเลขธูป ตามนั้นนะครับ เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเบิ่งกับว่าทัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ศาสตร์ขึ้นมากเลยนี่ ศาสตร์เอาไว้พี่แล้ว
อุ้ยเซียมซี่พร้อม
ฮะ ศาสตร์อยู่พี่
สาดข่อยวางไว้หันเด้
เอาสิ
เอาสาดข่อยวางไว้ข้างๆอันนั้นแหม่ส่วน
เซียมซีหล่นออกมา แปด
โอ้ยท่านผู้ชม
มีสี่ นี่เป็นยัง
ศูนย์
ศูนย์ แปดสี่ศูนย์ศูนย์แปดสี่บ่ครับนี่ โอ้ไอไอเลขศูนย์ไม่ทั้งพี่
ศูนย์แปดสี่ เอาเซียมซี
ประมาณนี้นะครับ
ศูนย์แปดสี่นะคะท่านผู้ชม
นี่ครับประมาณนี้นะครับ
มีศูนย์มีแปดมีสี่
มีศูนย์มีแปดมีสี่
นี่เนาะค่ะ
สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ศูนย์แปดสี่ค่ะท่านผู้ชม อืม แต่ว่าแปลก เลข
กระเด็นออกมากับศาสตร์
เลขธูปเจ็ดห้าศูนย์
นะครับเซียมซี เดี๋ยวเอาเซียมซีเก็บก่อนนะครับ
ดูดู ที่นี่มาเบิ่งหม่องนี้ค่ะที่นี่มาเบิ่งหม่องลูบแป้งค่ะผู้ชม
เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูที่รูปแป้งก่อนนะครับ เอาจะต่อยเห็นเป็นเห็นคือเก่าบ่เลขเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงไปบ่
ไปนั่งทางใดนี่พี่นี่
เจ้านาง
เดี๋ยวเด้
ทางขี้ดินล่ะ
นั่งทางนี้
เอ้านี่ต่อยเลขเลขคือเปลี่ยนไป
มาแล้วล่ะ ตอนเห็นตอนนั้นมันคนละตัว
ท่านผู้ชม เลขเปลี่ยนไปหมดเลย จากที่เห็นเป็น เจ็ด
ไม่เจ็ด
แปดสี่เจ็ดแปดเก้า มาดูตอนเฮ้ย
อุ้ย เอา
นี่ยัง
ท่านผู้ชม เอาแปลกเนาะตอนลูบแป้งเห็นเด้
แมน ผม เป็นพยานหายใจต่อยได้เลยครับนี่
อืม เห็นตอนลูบแป้งน่ะ
แต่เอาเอา
มาที่เอากล่องมาซองแล้วบ่เห็น เอาท่านผู้ชม ตอนลูบแป้งเห็นชัด
เดินไปเอากล้องมาเลข แปดหาย
เลขหาย
แต่
แปลก แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่ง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 ดีๆดู อืมตอนนั้นคือเห็นเห็นอย่างชัดเลย
โอ้
เดี๋ยว
งงหมดไก่ตาแตกเลย
อืม
แต่เอาตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
ห้ามเพิ่นสิให้เฮาเลขเซียมซีบ่ เลขธูปบ่
แต่ว่านี่ก็ยังเห็นมีเกียรติอยู่เลยแค่ต่อยนี่ มีเกียรติตัวหนึ่งอยู่
อืม เอาท่านผู้ชม
แปลกมากแปลกมากเลยครับ
ตอนที่เบิ่งกันน่ะเห็นเป็นมีเจ็ดมีแปด
โอ้ยขึ้นยังชัดเลยล่ะครับขึ้นขึ้นขึ้นชัดมากเลย
มีเจ็ดมีแปดมีศูนย์แล้วก็ศูนย์เป็นเก้าก็ได้
อืม
ตอน มาที่นี่เอาเสีย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลขหายไม่เป็นไร เพราะว่า
แม่นบ่
เห็นเห็นชัดมากครับตอนนั้น แปลกมากเลขไม่รู้หายไปไหนแต่ที่แน่ๆคือเห็นเลขเจ็ด นะครับเจ็ดแล้วก็มีขีดตรงดำๆน่าจะเป็นเลขหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีจุดตรงนั้นน่าจะเป็นเลขศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ประมาณนี้นะครับ
อืมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอานะคะเนาะ
แต่ที่เห็นตอนที่ยังไม่ได้เอากล้องมาก็คือเห็นเป็นเจ็ด
อุ๊ย อิหยังบ่นี่ หึ
นี่เด่นมาจะใส่นี่ จะต่อยได้เห็นป่ะ
ท่านผู้ชมบ่นี่กำลังสิเบิ่งกำลังเบิ่งซูมเบิ่งอั่นหม้องรูปแป้งแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูดูตัวเลขให้เอฟ
อืม
ซี
เดี๋ยวเบิ่งตัวเลขก่อน
ให้ ให้เสร็จก่อนนะครับเพราะว่าไม่รู้อะไรกระเด็นกระดอนมาเมื่อกี้
อืม
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมจะพูดให้ฟังตั้งแต่เห็นทีแรกที่รูปแป้งนะครับและเลขขึ้นชัดมากก็คือ เจ็ด แปดเก้าหรือเจ็ด แปดสี่นะครับที่เห็นนะครับ เพราะว่าขึ้นชัดมากเลยนะครับแต่ตอนนี้ เลขเปลี่ยนไปแล้วครับ หลังจากเอากล้องมาจับดูนี่ เลขแปดหายนะครับ เลขเจ็ดมาขึ้นอยู่หม่องไม่ครับนี่เห็นเป็นหนึ่งเจ็ดแล้วก็มีจุด
อืม
คล้ายๆเลขศูนย์นะครับน่าจะเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์
จุดอยู่ใต้เลขเจ็ดแม่นบ่
หรือเปล่า แม่น ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณา
อืมนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ดูแล้วกันนะครับ
อ่าสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สำหรับตัวเลขก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ทางช่องก็มาเสนอโอมมาหาแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับ
เห็นเป็นตัวใดก็
ก็ได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นตัวใดก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งนะครับ
เบิ่งเอาเนาะค่ะ
นี่คือ เลขรูปแป้งที่ต้นตะเคียนฝั่งเหนือนะครับ ของเฮ้ย
ยิน
เฮ้ยกินน้ำบ่นี่ ฮะ
เอา
กินน้ำแดงบ่นี่
เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวกล้องข่อยกำลังซูมอยู่มันมันบ่เห็น
อืม
อืม อืม
ไป อย่าต่อยที่ที่เอาน้ำอบน้ำหอมไป เทตรงนั้นมีเลขขึ้นบ่ไม่ได้รูปแป้งครับแต่เอาน้ำหอมมามา
บ่ได้รูปแป้งหม้องนี้
มาเท
แต่ว่าเอา
ไม่รู้เลขขึ้นไหม
เดี๋ยว
อันนี้ส่องให้ท่านผู้
อืม
ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านดูนะครับ ว่าเห็นตัวเลขหรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้ไม่ได้รูปแป้งแต่ป้าต่อยเอา น้ำหอม มาลาในเพิ่นนะครับ
อืม
เสียงซิมซี่ดัง
อุ้ย
นะครับท่านผู้ชม
บ่เห็นเด้หม้องนี้ก็บ่มีตัวเลข
ตามนี้นะครับตามนั้นนะครับถ้าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ลองดูแต่แต่ผมเห็นเป็นเจ็ดห้านะครับ
ค่ะ
เอาตามนั้นนะครับแค่นี้ก่อนนะครับโอ้ยไปเจ๊ต่อย
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย
เซียมซี่ดัง
เซียมซี
ไปเอางี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมกราบลานะครับโมเมนปูเด้
แสดงว่าปู่เพิ่นให้ บ่ปู่ว่าซั่นโอ้ยเจ้าแม่เพิ่นให้
แม่ตะเคียนให้แล้วนะครับแม่ตะเคียนริมคลองฝั่งเหนือนะครับให้โชคให้ลาภแล้วนะครับสำหรับ
เจ้าแม่ตะเคียนเพิ่นให้เลขเซียมซีก็เป็นไปได้เนาะค่ะ
วันนี้นะครับก็จะได้กราบลาเจ้าแม่ตะเคียนไปแล้วนะครับขอให้ เจ้าแม่ตะเคียนให้โชคลาภสามตัวตรงๆปังๆให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านเพิ่นได้โชคได้ลาภนำเลยเด้อของงวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด สามโตตรงๆ ปังๆโหลดได้จากแม่ตะเคียนเลย เพื่อจะได้มาเฮ็ดโฮมเฮ็ดหมองอยู่หมองเศร้าให้ดี ให้หลบแดดหลบฝนได้นะครับสำหรับคลิปนี้งวดนี้นะครับ ก็จะได้กราบลา เอฟ ซี ทางบ้านไปพร้อมๆกันเลยครับ ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้าน สุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยปังๆ ทุกท่านทุกคน เดินทางใกล้ไกลขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ